หลอยก่อน <laughs> อย่าบอกเบาอายเด้อพี่น้อง กรอบๆเลยเด้อนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เฮ็ดส้มมาสู่บ่าวคูโบต้ากินเนาะมื้อนี้เพราะว่าสิมาเบิ่งเพิ่นดุดนาตอนแลงมื้อนี้เนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อ
อันนี้มะม่วงเพิ่นเอามา
ไปดีไปดี
<laughs> มะม่วงบ่าวคูโบต้าเอามานี่พี่น้อง มะม่วงหยังอันนี้คือหน่วยน้องน้อยว่ากรอบขนาด
คือมองเฮาหั่นแหละ
คือกันกับมองเจ้า
อืม
โอ้
มันหล่นได้นี่นะ
ขนาดมันหล่นยังกรอบ
บ่แม่นปิดเด้นี่มันหล่น
มักม่วงมักม่วงเขียวเสวย
เขียวเสวย
เขียวเสวย
บ่แม่นเขียวเสวยเขียวเสวยนะ
แม่นบ่
มันคือเขียวแท้ซะ
มันคิวเว้ย
กรอบนะ
มากละโลพุ่นนะทำใหญ่นะ
อือหือ
จักมังม่วงจังเขาเอิ้นน่ะนางม่วงแท้อะไร
มะม่วงใหญ่แบบเฮือนเออหมีอะบ่
บ่แม่นแนวเดียวกันบ่ต้นน่ะ
เจ้าม่วงหยัง แนวเดียว
น่าจะ
แม่นแล้ว
ฮะ
แนวเดียวกันเลย
มะม่วงหน่วยละโล2 โล
เออแม่นล่ะ
พี่น้องมาเด้อกินส้ม จักหน่อยว่า บ่เอิ้นเนาะ
เออบ่ส่วนเนาะ
แซ่บเด้
ว่ากรอบเนาะน้อง
มันล่นได้สองมื้อแล้ว
ให้
ถ้าปิดเอาใหม่ๆนะแห้งสิกรอบ
ทอดความหนึ่งพวก น้ำ
อันนี้ไปลอยบ่อายมาเนี่ย
<laughs>
น้ำทั้งกะ
แจ่วก็มีสองแบบเนาะ
อืม
กินเลยตัวไหนก็ได้
บ่แม่งกระจันบ่ฮ้องในบ้าน
มาชิมดู
กรอบจริง
เดี๋ยวก็ห้องอะไรยามเดี๋ยว
อึ้งกระดับแล้วบ้านเฮา
ปีนี้แปลกพี่น้อง
อ้าว
จักจั่นบ่ฮ้อง
เจ้าละบ้านเจ้าละอึ้งมา
ในมันก็กินเลยบ่ฮะ
เลย
ความกล้ากิน
มัน
แซ่บ
จึงไปเก็บท้องเป็นในท้อง
อืม
บ่
อืม
เพิ่นว่า
ข้าวผัดว่า
กินในมะม่วงแล้วลอยน้ำบ่เป็น
แม่นเฮากำลังสิเว้า <laughs>
เพิ่นว่านั้นแม่เพิ่นว่า
เฮาลอยน้ำเป็นแล้วกินได้
บ่
ถ้าคนลอยบ่เป็นนะเนาะ
ค่อยกินมาจะเกิดแต่ก็ลอยน้ำเป็น
<laughs>
แต่ค่อยอยู่เซ
เนาะ
แต่เก้าอยู่เซถ้าของแกงเปะ
อืม อืม
เซที่คำเพได้ออกจากทางของแกงเปะกับเมื่อคำเพกับเพื่อง
เออ
เป็นน่ะลอยน้ำอยู่เซ
มันอยู่บ้านกงไห้ก็ผัดมีน้ำเทอีกเนาะ
เอาของเออ
มันของวะ
อืม นั่นแหละจังหวะน้ำมันมาแง่เข้ามานะฮะ
เป็นเนี่ย
ทำเท
กรอบ
ลอย
คน
เกิน
น้ำ
ไทยเนาะ
ชิมเบิ่ง
มะม่วงหยังอันนี้
อันนี้มะม่วงสามฤดู
อืม แซ่บนะมะม่วงทำมาดู
มันบ่อยากจับปีนี้ฝนบ่ตก มันก็ใหญ่แล้วมันยังหล่น
ของไฟคือเดียวนะสีนี่
พัดเช้าอันดอกมันน่ะปัดตก
เมืองของไทยบ้านคือเดียว
ที่ได้ค้ำว่าบ่ได้ง่ามันนะคันมันบ่หล่นน่ะ
เป็นหล่นเบิดแม่ผมมันหล่น
เอ๊ะหล่นเบิดล่ะ เออว่ะ
ลมเนาะ
เก็บกูมือเลยนี่นะ
ฝนตก
คงน้อยๆนึงมันหั่น เบิ่งหมากมันดกแต่ว่าแต่ละมื้อไปเลาะเบิ่งพื้นมัน
คันซาดอกเสือดอกเสือกกฮักซาดอก
กองอยู่
อืม
เห็น
มันฮอตเป็นหมากเป็นคู่เบิด
หมากใหญ่ยังร่นอยู่
ที่เหลือบ่ตัวละ20หมากเนาะเผื่อมันใหญ่
เรือสาวหน่วยแค่ไหนอย่างวันนี้
มันเลอะของมันหล่นเนาะ
นี่สิลองกินในมันดูเนาะ
พอได้กินอยู่หม่องๆ เอาม่วงชอได้ชมโพด
บ่ฝาดเนาะ
บ่พลาด
ก็คือบ่มีในมันนี่แหละ ลงจากตัวนี้
กินหลายก็บ่ได้ทำนี่ล่ะ ท้อง สองหน่วย
พอยาอยากเนาะ
สองหน่วยพอยายะ
กินพอยาอยาก
สองสาวสุกเอิ้นเบาอเล็ก สองนี้เอิ้นเบาคูโบต้า
คนละคนเนาะ
หมูตา98
อยู่ไทยบ่ฮิตปานใด98นะ บ่ค่อยนิยมปานใด
โซนเฮ็ดให้อีรวยให้มันลูกมันโซน
95บ่
นิยมมันพวก108
อีรวยลูก
อืม
กับ
ไปเฮ็ดใส่มัน
M88 75
บ่ฮู้ดอก
รุ่นนี่บ่รุ่นคูโบต้านี่บ่
คูโบต้าคือกันแต่ว่า
อ๋อ
คนละรุ่น
มันสิเป็นคนละรุ่นแรงมันสิต่างกัน คือบ้านเรานี่คือ นิยมที่สุดเลย รุ่น98
มันออกไม้ในบ้านเฮา
ขวัญ
นิยมรุ่นนี้
ใจชาวสวนอยู่ประเทศลาวเลย
อืม
รุ่นนี้ไหน
98
98 กับ95
รุ่นนี้คือเป็นรุ่นนิยมอยู่ในประเทศลาวเด้อพี่น้องรุ่น98
ขวัญใจชาวสวนเลย
ขวัญใจชาวสวน
อืม มันแห้งบ่
มันเป็นรุ่นที่ว่า
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เฮ็ดงานกับโรงงานไทยอะนะ
อืม
อ
อ๋อ
โรงงานต้องการแบบพวกอัน
ืม
โรงงาน
โรงงานน้ำตาลเนาะ
ใหญ่ๆโดยเฉพาะโรงงานน้ำตาล
โรงงานใหญ่เขาจ้างอืม
90 แรงขึ้น
95กับ98
95กับ98ได้ใหญ่ขึ้นไปแฮ่งดีได้ใหญ่กว่าหั้นขึ้นไป
อืม อยู่ไทยเขาเจ้าใช้หยังจ้ะ
รุ่นแบบ
รุ่นหยัง
M88 รุ่นส่ำกันนี่แต่แรงมันสิต่างกัน
อืม
M88 มันก็88แรงเนาะ แต่ว่าเห็นนิยมหลายแรง
อยู่บ้านเฮานั่นนิยม คันรถนี่
เพราะว่า เพิ่นเอามาแตกใหม่แบบแรงกว่าอันนี้อีก
โตเกียวเดาเบิ่ง
อืม
ราคาแบบ
ราคาเนาะโตเกียวคันนี้
ทำนี่ก็โอ้ยพอดีแห้งทำนี่ล่ะ
ราคาแบบต่างกันแต่ว่าแรงนี่บัดมาแต่งใหม่นี่แรงกว่าตัวนี้อีกรุ่น88
อืม
ทั้งหมดเลยได้ต่อไม้กับมันยังเด้เอาออกมาเลย <laughs> ต่อไม้ก็ออกได้
จูด จูดแล้วมันยังออก
98 โปรโมทให้เพิ่นซะ ความดุความดันความแห้ง
โตเกียวเดาเบิ่งราคา
ฮู้แต่ว่าคูโบต้าบ่ฮู้รุ่นหยังเลยเรา
ราคาเท่าไหร่
ตา
คันใหญ่เนาะ มันเหมือนล้านกว่าผมบ่
ล้านห้า
ร้าน
1,500,000
1,500,000 บาทนะ
อ่าฮะ
รวมภา
อยู่ไทย เห็น
ษีเพิ่นเสียเรียบร้อย
FC สาวชกมาเม่นว่าล้านสี่
อืม
อันนี้ก็นำเข้าจากไทยเนาะ
แม่นนำเข้าจากไทยมันก็แพง แพงกว่าอยู่ไทย
เพราะว่ามันภาษีได้ผ่านเบิดนะมันเข้าห้าง เอามาใช้
ใจมากแล้วก็
เอามาใช้กับปีละภาษีก็ล้านหกล้านเจ็ด
โอ้แต่ก็ได้เสียภาษีได้นี่เนาะ
เซฟขนาด
เสียแล้ว
ปีต่อปีเลย
เออ
เสียทุกปีเฮ็ดปีต่อปีแหละ
อื้อหือ
บ่เสียโรงงานน้ำตาลเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดงานนำเขาเจ้านะ
อื้อหือ
เขาหักเงิน หักหลาย
คนจัดฟันก็กินได้ นี่
กรอบ
อืม
กรอบมาก กินได้แต่ว่าดอกรุด
อืม
ดอกแครุด
ซอยเอาซอยเอาสั่งก็ซอยคือ
ฟันร่วง
เฮาซอยลาบนี่นะซอยซอยซอยแล้วบ่วงซ้อนโลด <laughs> บ่วงซ้อนกึบเข้าไปกับปลาแดกนั่นโลด บ้วนบ้วนบ้วนเอารุดโลด
เซียนแล้วนะน้อง
เสียแล้ว
กัดเลยแห่น้ำมักสาลี
บ่
อืม
ตอนแรกมื้อนี้รถคูโบต้ามาสองคันเลยพี่น้องคนข้างหลังเฮาพากันลุยอย่างใหญ่เลยเนาะเพราะว่าเพิ่นน่ะมีงานตลอดเลย เมื่อกี้นี่ก็ไปเบิ่งงานอีกบ่อนหนึ่งเนาะปรับที่หน้าคือกันเลยพี่น้องป้าดีแต่ว่าเฮาได้คิวไวเนาะ งานหลาย รถคูโบต้ารุ่นนี้เนี่ยพี่น้องเพิ่นว่าว่าเป็นรุ่นยอดนิยมในลาวเนาะเป็นยอดที่ว่า นิยมก็คือแบบ ถ้าว่าโรงงานเพิ่นต้องการแบบว่าไผไปไถไร่อ้อยก็คือสิจ้างรถ ที่ได้มาตรฐานเนาะค่ะสิเว้าแล้วกันเนาะราคาก็ป้าบ่แม่นถูกๆเนาะคันใหญ่มันเป็นคูโบต้าใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นเว้าแล้วว่าเป็นรุ่นอัน98นี่แหละเพิ่นเว้าว่าเป็นรุ่นยอดนิยมน้องน้อยก็ว่าโอ้ยอยากได้เด้ว่าซั่นคันถูกหวยน้องโตเกียวสิซื้อให้เลยน้องโตเกียวว่าแต่ว่าพอรู้ราคาแล้วพี่น้องป้าราคา1,500,000 บาทพี่น้องคันนี้นะ ถ้าอีน้องโตเกียวคิดว่าโอ้ราคาบ่แม่น แม่นล้านต้นๆนี่บ่หั้นนะป้า1,500,000เนาะแต่คันถูก12 ล้านบาทก็สิซื้อให้น้องน้อยอยู่พี่น้อง สุดยอดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันน้องน้อยนะ กับบ่าวคูโบต้านะพี่น้องแต่งตัวคือกันเป๊ะเลย มื้อตอนเที่ยงนะพ่อเพิ่นมาเนาะพ่อบ่าวคูโบต้ามา แล้วน้องน้อยเปิดประตูให้ เปิดประตูให้แล้วเพิ่นว่ากินข้าวแล้วบ่วะเพิ่นถามเพิ่นคิดว่าลูกเพิ่นน้องน้อยหั้นนะ กำลังปิ้งปลาน้องน้อยอ้าวเพิ่นว่าเสียงคือบ่แม่นว่าซั่นเพิ่นว่าลูกเพิ่นพี่น้องป้าโทคือกันเลย คือเป๊ะพี่น้อง คือใส่หมวกคือกัน ใส่ผ้าปิดหน้า ใส่เสื้อแขนยาว ใส่ส้งอิหยังคือกันหมดเลย ขนาดถุงมือยังใส่คือกันกับน้องน้อยนะพี่น้องเพิ่นน่ะหลงถุงมือกับน้องน้อยโอ้ยว่ะ พาพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สิเอาน้ำไปให้บ่าวคูโบต้าก่อนพี่น้อง น้ำก็บ่ได้ถือมาเพื่อเพราะว่ารถเพิ่นมาหาก็มาช่วงแรกนี้เรารถคันที่สองหั้นนะน้องโตเกียวซื้อมาอันเดียว
ยังไม่ครึ่งเลย
ฮะ ไห่นี้ไห่ใหญ่เนาะ
ใหญ่แห้ง
ตัวนี้นะ อ้าวนี่ค่ะบ่าวคูโบต้าลงมาพอดี
เดี๋ยวเราลงพอดีเลย
ฮะ
เราลงพอดีเลยนะ
นี่สิลงไปชิงช่องบ่จักเราไปเบิ่งข้างหน้า มาน้องๆย่างๆไว้ พวกบ่าวคูโบต้าลง โอ้ย ทันบ่น้องเอ้ย ขี้ดินได้เหอะบ่าวคูโบต้ามาพี่ก่อน
<laughs> บ่าวคูโบต้า มาเบิ่งบ่าวคูโบต้าดุดดินมื้อนี้
อันนี้เป็นน้องชายเพิ่นน้องชายบ่าวคูโบต้า เบิ่งฮักหญ้าคาหั้นนะพี่น้อง แบบว่าหญ้าคาเฮ็ดใดก็บ่ตายกับหญ้าเพกเนาะฮักยาวยาว เบิ่งฮัก
เพิ่นว่าท้องฟ้าแบบนี้เฮ็ดบดสิออกพี่น้อง อันนี้ละนาโนน เซโนพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาดำนาโนนปีนี้กะ ค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาโน่ง ลบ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 เร็วๆ
รุ่นยอดนิยม อ๋อคันใหญ่อีหลี เฮาสิเฮ็ดฮอดเทิงสุดพู้นเด้อพี่น้อง ยังได้อีกไร่หนึ่ง
ไฮ่นี้ใหญ่แฮง
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดคันนาเนาะ
ยาว คือไฮ่นาอยู่ไทยเลยบาดนี้เนาะ
แม่น
อยู่ไทยไฮ่ใหญ่แบบนี้แหละ เขาเจ้าหว่าน เขาเจ้าหยอด
คันนี้เปิดเพลงฉ่ำเลย สนุกมาก
พี่น้องสิให้เบิ่งอีหยัง ลงดึงให้แน่ พี่น้องสิให้เบิ่งอีหยังแพนด้านะฮู้จักเบิดไทยบ้านดงมะแงวเนาะเพราะว่าแพนด้าน่ะเป็นไทยดงมะแงวเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ไปนอนเผาเขาเจ้าโอ้ ไปนอนเผาเขาแล้วหนึ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาบ่าวคูโบต้าอันนี้ <laughs> พี่น้องเอาน้ำให้บ่าวคูโบต้าแล้วกัน
ขับมาเลย
สิเพ่นได้บาทนี้ <laughs> เอาลูกมาพร้อมเลยพี่น้องนี่ ไปเพ่นบาดนี้เฮายานรถไถดุดเฮา
เบิ่งบ่าวคูโบต้ากินก่อนแล
กินวะ
ใส่เสน่ห์ก็บ่เป็นหยังบ่คูโบต้าวะ
โอเค ไปบัดนี้ แดดก็แบบแห้งเนาะมื้อนี้นะตอนนี้เป็นเวลา 4:30 แล้วพี่น้อง เบิ่งแพนด้าบ่ย่านรถดุดเลยพี่น้องเบิ่งนะไปนอนอยู่นั่นเลย หนุ่มโสดกับแพนด้าสอง